รัว โอ้ยหล่นหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับ โอ้ยเรียบร้อยเลยครับพอเลย
I was watching it live, but on the TV. Oh my god, look up. In person or on TV? Oh, I was watching it on TV same time as you, and I watched it happen.
We were watching that.
What do you think? Yeah.
Yes, like
I didn't see that one. He did it to himself.
Oh, yeah,
Yeah, to himself.
โอ้ยเจ็บขาแล้ว โอ้เพิ่งจะต้นยกหนึ่งเองครับ โอ้ยรัว โอ้ยหล่นหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับ โอ้ยเรียบร้อยเลยครับพอเลย ยกหนึ่งเองโอ้โห โอ้ยกหนึ่งเท่านั้นเองครับจากกัวเตะน็อกเลยครับ โอ้ยเด่นผาด่างครับ จากกัวครับ ตอนแรกก็กะจะเคาะเล่นๆเฉยๆแหละเคาะไปเคาะมาน็อกซะงั้นครับ โอ้โหจากัว เหงื่อยังไม่ออกเลยครับ โอ้ สรุปเลยครับเป็นจากัวครับ โอ้เตะเด่นผาด่างน็อกเลยครับยกหนึ่งเท่านั้นครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ